เรื่องราวการสร้างโลกโดยพ่อศิวะ และประวัติพรหมา แผนที่โดยสังเขปประกอบเรื่องราวการสร้างโลกโดยพ่อศิวะและประวัติพรหมา ผู้มีบุคลิกภาพตั้งแต่วัยเด็กแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในอนาคต ปีพุทธศักราช 2463 ดาดาเลกราช ผู้เคยเชี่ยวชาญด้านเพชรและอัญมณี ท่านเป็นที่รู้จักกันอย่างดีในบรรดาราชาและมหาราชาทั้งหลาย เป็นแบบอย่างชีวิตทางโลก ปี 2473 พร้อมกับการเป็นนักธุรกิจทางโลก ดาดาเลกราช เคยอยู่แถวหน้าในการทำภักดี และเป็นผู้เชื่อฟังคุรุจากหัวใจ ความสัมพันธ์ทางจิตที่นิรันดร์ ปี 2473 ครอบครัวสุขสันต์ของดาดาเลกราช ดาดาเลกราช และภรรยามีนามว่า ยโสธา นั่งอยู่ด้วยกันในภาพ ยืนอยู่ด้านหลังจากซ้ายมาขวา บุตรี มีนามว่า นิลมนสารตา บุตร
คนโต
มีนามว่า กิสันจัน และลูกสะใภ้มีนามว่า พฤษอินทรา นั่งแถวหน้าจากซ้ายมาขวา บุตรีมีนามว่าปุตตุ บุตรีคนเล็กมีนามว่า สุริยะ บุตรคนเล็ก มีนามว่า นารายณ์ เพียงความคิดเดียวที่แน่วแน่ของการทำตบะ ปี 2480 เมืองการาจี รัฐสิน พ่อศิวะผู้เป็นบรมบิดา ได้เข้ามาในร่างกายของดาดาเลกราช และให้สมญาว่า ประชาบิดาพรหมา พรหมาผู้เป็นบิดาของมวลมนุษย์ ในภาพ พรหมามีสภาพหลอมรวม อยู่ในความรักของพ่อศิวะ การศึกษาทางจิตพร้อมกับทางโลก ปี 2480 พ่อได้เปิดโรงเรียนกินนอนสำหรับลูก ดาดี้จันทรมณี ยืนอยู่ในภาพ ได้สอนการศึกษาทั้งทางโลกและทางจิต แม้ต้องตายก็ไม่ละทิ้งธรรมของตนเอง ปี 2481 เมืองไฮเดราบาด รัฐสิน บุคคลเป็นที่เคารพและมีชื่อเสียงทั้งทางโลกและทางจิต จากหลายกลุ่มได้มายืนปิดล้อมเพื่อต่อต้านและไม่ยอมให้นักเรียนที่เป็นเด็กเล็กของโอมมณฑลี กลุ่มเปล่งเสียงโอม ผู้มีศรัทธาอย่างมั่นคงในสัตว์และธรรมเข้าไปในอาคาร นักเรียนทั้งหมด ยืนอย่างสันติ ขณะจดจำพ่อศิวะ ผู้เป็นสัตยบิดา บรมบิดา ครอบครัวทางจิตของชักกธรรมพา มารดาของโลก ปี 2481 เมืองการาจี นี้คือกลุ่ม ศิวศักดิ์ ได้รับศักดิ์จากพ่อศิวะ ที่ให้คุณประโยชน์แก่ทั้งโลกด้วยสารของพ่อศิวะแก่ทุกคนบนพื้นฐานของการสละละทิ้ง การทำตบะ และงานรับใช้ พวกเราจะนำเรือของทั้งโลกข้ามฟากไปอีกด้านหนึ่ง ปี 2483 กริปตัน เมืองการาจี กลุ่มลูกผู้อยู่ในความซาบซึ้งทางจิตขณะอยู่ที่สวน กลุ่มศิวศักดิ์ ได้ลงมายังธรณี ปี 2483 กุญชภาวนะ เมืองการาจี กลุ่มลูกได้สวมเสื้อผ้า เพื่อฝึกออกกำลังกายพร้อมกับออกกำลังจิต ชักกธรรมพามารดาของโลก ยืนอยู่แถวกลางในภาพ หลังจากพระอาทิตย์ตกทุกครั้ง ก็ตามมาด้วยรุ่งอรุณสีทอง ปี 2483 กริปตัน เมืองกาลาจี ลูกไปนั่งสมาธิในตอนเย็นพร้อมกับพ่อ อยู่อย่างพร้อมเสมอ ปี 2493 เมืองการาจี ลูกสาวหลายคนนั่งบนกระเป๋าสัมภาระ ที่ได้จัดไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับมายังภารตะ เรือกำลังจะเดินทางออกจากท่า ปี 2493 เมืองการาจี เรือกลไฟได้บรรทุกกระเป๋าสัมภาระและรถยนต์ที่กำลังจะเคลื่อนออกจากท่ากายามารี ผู้คนที่นั่นกำลังมองดูฉากการกลับมายังภารตะของพ่อและครอบครัว ยาตราทางร่างกาย และทางจิต ปี 2493 จากเมืองกาลจีสู่ภารตะ พรหมาและมัมมากำลังนั่งที่ระเบียงหน้าห้องในเรือพร้อมกับกลุ่มลูก คงอยู่ในยาตราของการจดจำพ่อเสมอ และไม่เคยเหน็ดเหนื่อย ปี 2493 รัฐคุชราช ภารตะ รถไฟได้หยุดลงขณะหนึ่ง ก่อนเดินทางเข้าสู่สถานีราชโกฏ พรหมาได้ลงมาจากรถไฟพร้อมกับกลุ่มลูกด้วย พ่อศิวะผู้รับภาระของทั้งโลก คือผู้รับภาระของลูก ปี 2493 อาบูโรด รัฐราชสถาน ลูกสาวพรหมาเดินเท้าขึ้นบนภูเขาอาบู ขณะทูลสิ่งของที่จำเป็นไว้บนศีรษะ กรรมใดที่ฉันทำเมื่อผู้อื่นเห็นจะทำตาม ปี 2495 อาบู รัฐราชสถาน กลุ่มลูกสาวได้ทำเสวาของพ่อในพฤษโกถี ทั้งหมดมานั่งด้วยกันเพื่อทำความสะอาดเมล็ดพืช โยคะคือการหลุดหายเข้าไปในความรักของพ่อศิวะ ผู้เป็นบรมบิดา ปี 2498 อาบู พรหมาเพ่งเพียรปฏิบัติอย่างลึกล้ำในการจดจำพ่อศิวะที่บ้านโกตา วันที่แสนน่ารัก ปี 2502 ปานดบภวนะอาบู พรหมาซาบซึ้งอยู่ในการจดจำพ่อศิวะขณะนั่งชิงช้า อยู่อย่างเบาเสมอขณะดูแลรับผิดชอบ ปี 2502 ปานดบภวนะอาบู พรหมาและมัมมาโลชิงช้าขณะหลอมรวมอยู่ในการจดจำและลึกถึง เป็นพ่อและเป็นเพื่อน ปี 2502 ปานดบภวนะอาบู พรหมาได้เล่นแบดมินตันกับลูก คิดว่าตนเองคือแสงที่ปราศจากร่างกายและจดจำพ่อศิวะ ผู้เป็นบรมบิดา นี้คือโยคะที่ง่ายดาย ปี 2503 ปานดบภวนะอาบู พรหมานั่งหลอมรวมอยู่ในการจดจำพ่อศิวะ ผู้เป็นบรมบิดา ประกายแสงได้ปรากฏให้เห็นบนหน้าผากของพรหมา สนุกสนานกับชีวิตด้วยการคิดว่าชีวิตคือเกม ปี 2503 ปานดบภวนะอาบู พรหมา มัมมา และผู้อื่นหลังจากเล่นแบดมินตัน โอ้ แม่ผู้แสนหวาน เราจะไม่มีวันลืมแม่ผู้นี้ ปี 2503 เมืองกาญปุระ ไม่มีใครเคยเห็นฉากการต้อนรับนี้ ดีดี้มนโมหินี ดาดี้ประกาศมณี พรามณีกรรมพาย และผู้อื่น ได้ให้การต้อนรับมาเตชวรีชักขธรรมพา มารดาของโลกด้วยพวงมาลัยดอกไม้ หนึ่งเดียวผู้มีบุคลิกภาพที่มหัศจรรย์และโดดเด่นเป็นพิเศษ ปี 2505 ปานดบภวนะอาบู ประชาบิดาพรหมาผู้เป็นภาคีรส พาหนะในรูปร่างกายที่โชคดีของพ่อศิวะผู้เป็นภควาน จดหมายได้นำความรักและการจดจำและลึกถึงทางจิตไปด้วย ปี 2506 ปานดบภวนะอาบู พรหมากำลังเขียนจดหมายถึงลูกตามศูนย์ต่างๆ ดาดี้อีสูกำลังเขียนจดหมายไปพร้อมกัน ขณะที่พรามณีอุสานั่งอยู่ด้วย ความซาบซึ้งทางจิต ปี 2506 อาบู บนเทือกเขาอาราวลี พรหมมาหลอมรวมอยู่ในการจดจำพ่อศิวะ ประพรมความรักของบรมบิดา ปี 2508 ปานดบภวนะอาบู พรหมมาแจกประสาทขนมหวานในรูปความรักของบรมบิดา วินาทีของการสร้างประวัติศาสตร์โลก ปี 2508 เดลี พรหมากำลังแบ่งปันความรู้ให้แก่เบรันผารีบอนบลูมเบิร์ก ผู้นำที่กระตือรือร้นขององค์กรด้านศาสนาระหว่างประเทศ และเป็นประธานร่วมในการจัดประชุมศาสนาโลกนานาชาติครั้งที่ 3 พร้อมกับลูกชายของเขาอยู่ในภาพ นอกจากนี้ได้มีพราหมณ์อิน พราหมณ์ชักทิจันและพราหมณีโมหินีกำลังนั่งอยู่ด้วยกัน เวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจลืมได้ ปี 2508 ปานดบภวนะอาบู ในภาพจากซ้ายมาขวา พราหมณ์อิน วิชยาลักษมี มาทุน พรหมา แอนเอส มาทุน นักวิทยาศาสตร์ผู้มีชื่อเสียง พราหมณีโมหินี ดีดี้มนโมหินี ดาดี้สนเทสี ดาดาอานนทากิโสระกำลังยืนอยู่ด้านหน้า
กระท่อมบาบา
ชุมนุมพบกันทางจิตระหว่างลูกกับบรมบิดา ปี 2509 ศูนย์สังกรสาครเมืองมุมไบ พ่อศิวะตกแต่งลูกทางจิตที่อยู่เบื้องหน้าด้วยความรู้ในรูปรัตนะผ่านพรหมา ใครจะให้ความรักได้มากเช่นนี้ ปี 2509 ศูนย์สังกรสาครเมืองมุมไบ ดาดี้ประกาศมณีแจกประสาทขนมหวานในรูปความรักของบรมบิดาพร้อมกับพรหมา สุขสันต์วันเกิดพ่อศิวะผู้เป็นที่รัก ปี 2509 ศูนย์สังกรสาครเมืองมุมไบ พรหมากำลังตัดเค้กในเทศกาลมหาศิวราตรี พร้อมกับดาดี้ศีล ดาดี้รัตนโมหินี ดาดี้พฤษอินทรา ดาดี้ประกาศมณี และดาดี้บุษบาสารตาด้วยความสุขกันอย่างมาก หลอมรวมอยู่ในการจดจำพ่อศิวะ ปี 2510 ปานดบภวนะอาบู ดาดี้รัชชูกำลังจัดอาหารให้พรหมา ในภาพพรหมากำลังรับประทานอาหารขณะอยู่ในการจดจำพ่อศิวะ โอกาสของความปิติสุขอันหาที่เปรียบไม่ได้ ปี 2510 ปานดบภวนะอาบู พี่น้องหญิงชายและเด็กจากเมืองชลังคระรัฐปัญจาบได้มาพบพรหมา พวกเขาได้รับประสบการณ์หลากหลายจากพรหมาในรูปบิดา มารดา และเพื่อน ในภาพได้มีดีดี้มนโมหินี ดาดี้ศีล พรามณีสุกลา พรามนิลแวอยู่ด้วย ไปเร็วมาเร็ว ปี 2511 ปานดบภวนะอาบู พรหมากล่าวอำลาวิศวะกิโสระพาอูที่ต้องเดินทางไปผ่าตัดยังเมืองมุมไบพร้อมกับพราหมณ์ระเมศ ชักคัดบิดา บิดาของโลกอ่อนน้อมถ่อมตนฉันใด สถานที่อาศัยอยู่ก็ธรรมดาฉันนั้น ปี 2512 ปานดบภวนะอาบู พรหมมาสร้างอาคารใหม่ให้ลูก แต่ตนเองอยู่ห้องบาบาที่พักเดิม ลาก่อน แล้วเราจะพบกันอีกหลังจาก 5,000 ปี ช่วงเวลาแห่งความทรงจำของพรหมา ขณะมีชีวิตอยู่ในร่างกาย วันธนาคารวะต่อมารดา ผู้เป็นศิวศักดิ์ได้รับศักดิ์จากพ่อศิวะ ปี 2513 ในภาพ แถวแรกจากซ้ายมาขวา ดาดี้ทายานี ดาดี้กมลสุนทรี ดาดี้ออนราวเดอร์ ดาดี้นิลมนสารตา ดีดี้มนโมหินี ดาดี้ประกาศมณี ดาดี้พฤษอินทรา ดาดี้บุษบาสารตา ดาดี้ชันกี และดาดี้สันตรี แถวหลังจากซ้ายมาขวา ดาดี้อีสู ดาดี้สารตามณี ดาดี้สนเทสี ดาดี้กุนซา ดาดี้รัตนโมหินี ดาดี้คงเค ดาดี้พฤษสารตา ดาดี้มิถู ดาดี้มโนหระ และดาดี้จันทรมณี ได้ในรูปจิตใจของพรหมาได้เชื่อมต่อกับพ่อศิวะ ปานดบภวนะอาบู พรหมาผู้เป็นบรมตปัสวี ผู้ทำตบะสูงสุด ล้อมรวมอยู่ในอตละตปัสยา การทำตบะอย่างมั่นคง รูปลักษณ์ที่สวยงามและน่าดึงดูดของมัมมา ปานดบภวนะอาบู มาเตสวรีชักธรรมพาสรัสวดี สรัสวดีผู้เป็นมารดาของโลกนั่งอยู่ในการจดจำพ่อศิวะอย่างลึกล้ำ พรหมาของฉัน อาบู รูปลักษณ์หนึ่งของพรหมาขณะสวมผ้าโพกศีรษะ พรหมาผู้สามารถแยกแยะคุณค่าของรัตนะได้อย่างมหัศจรรย์ อาบู พรหมามีทฤษฎีสายตาการมองเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ประชาบิดาพรหมากุมารีอิสวริยะวิศววิทยาลัย หมายถึง มหาวิทยาลัยของพรหมากุมารีลูกของประชาบิดาพรหมาที่สถาปนาโดยพ่อศิวะเพื่อโลกมนุษย์ เป็นสถาบันการศึกษาที่สอนความรู้เรื่องของตนเองอาตมาผู้เป็นจุดแสง และราชโยคะการทำสมาธิด้วยการเชื่อมต่อกับอาตมาสูงสุด ที่ทำให้เกิดการพัฒนาคุณสมบัติที่ดีภายใน และสร้างสมคุณธรรม รวมทั้งการทำประโยชน์ให้แก่สังคมและมวลมนุษย์ มหาวิทยาลัยนี้ได้ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2480 โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ภูเขาอาบู รัฐราชสถาน ประเทศอินเดีย ปัจจุบันนี้มีสาขามากกว่า 110 ประเทศในทุกทวีป